มันเยอะมากโอ้แน่นไปเลยมาลุยกันเลยจ้ะ
สวยขนาดเลยเนาะ มาแล้วมาแล้วเห็ดปวกดอกใหญ่ๆ
รอบสอง สวยเฮง
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดียามเช้า
โอ้ยตีสองพ่อพี่น้องจ๋าพบกันเมื่อนี้วันที่เท่าไหร่
สอง
แปดพฤศจิกา
วันที่แปดพฤศจิกาเวลาตีสองพ่อพี่น้องจ๋าได้ข่าวว่าเห็ดปวกออกพ้าวพากระตื่นแต่เช้ามาส่องเห็ดปวกออกอีหลีโอ้ย
เออ ออกอีดีนี่นี่นี่
ออกแล้วรอบที่สองเลยจ้ะพ่อพี่น้องเป็นรอบที่สอง ฮะวันนี้ของแท้รอบนี้น่ะสิเป็นของแท้
นี่ ใจใจนี่
ฮะ นี่นี่
นี่
ไงโอ้
โอ้ยถูกพี่น้องเต็มเลย
ย จนบานแล้วแม่
มันอยู่ใน กองก้านกองทาง
แม่เท่าแม่บ่เห็นตกสวยมาก
นี่ดิ
คุณข้างในคุณจ้ะ ว้าโอ้โอ้ยคุณคุณขาวอยู่ข้างในคุณพ่อพี่น้อง
ถูก เราต้องเปิดกองก้านก่อนพี่น้องจ๊ะมันจึงได้เก็บง่ายๆเนาะ
แม่น มาบัดนี้มาซอยกันเปิดกองก้านแล้วก็งัดทั้งงัด
เอากองก้านลบก่อนเด้อ
โอ้ย โอ้ยสวยสวย มันสวยเกิน นี่ โอ้ยสวยเกิน
โอ้ยดอกบักงามเลยครับ
นี่เห็นไหม นี่
สวยสวยมากครับนี่
สวยมากมันซุกลกเลยซุกลกพอดีงามคุณลามไปหาคุณ
โอ๊ยบอกบอกงามงามไป
มันเบิดเลย เปิดเปิดไว้ให้มันงามงาม นี่
แน่ใจแน่เปิดไว้ได้มันหกไหม
นี่
แนมบ่เห็นเด้
โอ้ยสวยสวยถึงพ่อแม่พี่น้องเห็นแน่ผมขาวๆ โอ้ยพ่อพี่น้อง เห็นปะ สวยมากสวยมาก ไอติ๊กสวยแฮง เปิดเสร็จเรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง มันเยอะมากโอ้แน่นไปเลย มาลุยกันเลยจ้ะ
สวยขนาดเลยเนาะ
ดิน
ฝนตก
แม่น บ่รู้ว่าสีง่ายหรือสียากฝนตกใส่แบบนี้อีว่าน่าจะง่ายอยู่นะแม่ต้องดึง เพราะว่าถ้าฝนน้ำเยอะเนี่ยพี่ฟิล์มสับรอเลยจ้ะ
งัดเลยงัดเลยงัดทั้งงัด
ดึง ดึงปึ๊ดดึงปึ๊ดเลยได้เนี่ยลอง เผื่อมันง่ายเพราะมันโดนน้ำ
ชิบ
อืม
มาแล้วมาแล้ว เห็ดปวกดอกใหญ่ๆ
รอบสอง เก็บม้วนๆอีกแล้วจ้ะพี่น้อง
มันอันนั้นแหละลูกมันเสียละแบบนี้สังเกตดอกมันแบบนี้
อ่ะ
มันเอาไว้ได้เราบ่ต้องหันทำเชื่อเลย
ได้แล้วอ่ะ
อืม เดี๋ยวปวกกินขามันนะอยู่เว้ย ขาเปื่อย อุ
โอ้
้
ย
ยดอกสวยมาก
สวยเอาเลยพี่ฟิล์มงัดเลย พี่ฟิล์มงัดรอแม่เลย มืองัดไปก่อนได้
นะ สามสี่ดอกพอป่น ดอกใหญ่ๆขอไลค์ขอแชร์รัวๆจ้า ได้เก็บก่อนกลับแล้วสติ๊กแล้วโอ้หำฮอนอยู่ ย่านบ่ได้เก็บเห็ดก่อนเมื่อนครพนม
นี่จ้ะ มาอีกเลย
เอ้ายังบ่ถึก
เฮ็ดออกแล้วอยากให้อยู่ต่อไปแล้วมันทางบ้านอยู่สิเหี่ยวแล้วแต่ว่า ทางบ้านเหี่ยวกว่าเฮ็ดเราอีก
<laughs>
มาได้แล้ว
โอ้ย อันนี้โรยแล้วเด้อบ่ไหวแล้วบ่เอา
แม่เอาไว้เป็นเชือกเลย เชือกเอา
อืมพี่น้องเอ้ยปวกกินเด้อบางดอกกะ ถ้าถอดขาบ่ขึ้นกะ นี่ให้แบบนี้เห็นบ่มันละลายในมือเลย
เอาเฝ้าเก็บเฝ้าเก็บเฝ้าไปเฮ้ย
น่ะ
<laughs> ใจฮ้อนเลยได้นี่ หมูแรกกันนี่พ่อพี่น้อง มาฮอดจอดรถก็เจอเลยได้นี่หมูนี่นี่ เอาบ่เอาข้างหน้าก่อนพี่ฟิล์ม
งัด
อ๋อแล้วบ่
งัดแล้วงัดแล้วอุ้ย
สามดอกเด้ โอ้ดอกใหญ่แฮง
งัดแล้วแล้วแล้ว โอ้ยฝนคิงครับ ฝนคิงลูกปู่เอ้ย ตีสองตีสาม ปวดขี้
บ่แม่นหยังเด้เนาะบ่แม่นเจอเห็ดเด้เนาะ
ปวดขี้พี่น้องเอ้ย
กินกาแฟแล้วเอารูดเลย เมื่อไหร่พี่เป๊ะ ดินเหนียวเนาะ
ดินเหนียว
ไปเลยไปเลยไปรัวๆไปรัวๆ ดอกกับพอดีงามมื้อนี้ต้องรีบหามื้อนี้อาจสิดอกสำลีสำนิแหน่แม่แม่ระวังนะระวังนะ
ใส่
สารพิษร้าย
ใส่
นี่นี่นี่ อันนี้ไปแล้วไปแล้วไปแล้วระวังระวัง
โอ้ไปแล้วไปแล้วขี้เข็บ เข็บ
เป็นเรื่องปกติเด้อค่ะพี่น้องที่เราต้องเจอ เราต้องระวังเอา โอ้อีกละลามเหรอโอ้พี่ฟิล์มนี่ยังน้อยๆอยู่
เรื่อง มีดอกนึง
ยังอีกนะ <laughs> นี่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 น้ำมือนี่
นี่
โอ้ย มือเสียมกำลังเสลอด้วยจ้ะเพราะว่าเพิ่งตื่นนอนเนาะ นิดนึงนิดนึงอ่ะ กำลังสลืมสลือ
แต่ว่าปลูก อุ้ยดอกมือเหยียบ
งัดเลยงัดเลย <laughs> ขอต้องพักรุ่นนี้ นึกว่าบ่เห็นสะดอก
พุ่นพุ่นพุ่น สองดอก
ลามไปทางผู้ เอาไปกุมเอารถสองคนพี่เจ้า
พลิกเลย โอ้ย อืม มามามาเบิ่งผลงานนี่
เมื่อละบอก
เบิดแล้ว
โอ้ยหมูแรกพ่อแม่พี่น้องสวย โอ้ยกล้องกระเบอจับกันเนาะเออนี่สวยเฮง จ้ะไปไปเลาะต่อเผื่อเจอเพิ่ม
เกือบเต็มตา ไปไปไป
เพราะว่ามันต้องเจอเพิ่มอีกแน่ๆละมือนี้นั่นน่ะไปจ้ะ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งพากันเจอเพิ่มหมู่ที่สอง เจอเพิ่มรัวๆเลยย่างขึ้นมาอีกน้อยนึง
หัว เป็นหัวกระสุนอยู่หมูนี่
กำลังเป็นหัวกระสุนน้องหมูนี่
ดูดิ
โอ้ยโอ้ยได้เห็นแต่ขาวๆเนาะ
น้อยอยู่
โอ้ผู้นาพ่อพี่น้อง ยังน้อยๆอยู่
น้อย
ปาดขาวๆหาแม่นหมดเลย
อืม
นี่แหละแซ่บนั่นนี่พ่อพี่น้อง โอ้ยนี่เด้นี่เด้ แต่ว่าเราต้องเอาเลย ไว้ไม่ได้ ปาดแม่มันน้อยโพดฝุ่นเต็มเลย
อืม
กล้องกระเบอร์จ้ะ หมู่ที่สองพ่อพี่น้องเอาลุยกันเลย ดอกกำลังทีๆเอา
โอ้ยถอดบุขึ้น ดินเหนียวโอ้ย ดินเหนียวมาก อืม อืมเป็นหัวกระสุนเลย
คนงัดสิฮอดบ่เห็นเฮ็ดเป็นละนี่นี่นี่
อืมบ่เห็นอีหลีแล้ว เปลี่ยนกันเด้อบัดนี้ให้น้องอยู่เป็นคนเก็บ สติ๊กเป็นคนงัด
เบิ่งดอกคำนี้หาพอดีแซ่บจากแกงมัดดอกได้เลย เอางัดดูแม่ แทบจะบ่เห็นดอกเห็ด นี่พี่น้องแม่นเบิดได้นี่เห็นเห็นหัวน้อยๆนี่อึ๊บ นี่ นี่ เดี๋ยวค่อยไปลูบอันดินออกอยู่เฮือน เพราะว่าเราต้องรีบ โอ้ย แม่แม่งัดให้อีกอีกนะ นี่
อะไรอีก
นี่ มันน้อยโคตรหมูนี่ เยอะมากแต่มันน้อย พอพี่น้องเบิ่ง
สองดอกนี้น้องยืนแบบ
สามผืนเด้อ นี่แม่
อืม มือเสียบบ่เห็นเลย พูด น้อยพูด ดูนี่ เอาดูบอกดู เอากันเอาเด้อ สองดอก โอ้ย
พอแต่เป็นหัวกระสุนแกงเบิดดอกนี่แซ่บมากหวาน
เออ เนาะ เหลี่ยมกล้องบ่ นี่นะ โอ้โหหัวกระสุนดีเลยเนาะ
หัวกระสุนหัวดินสอก็ว่ากันไป เบิ่งนี่ โอ้ยนี่นี่ เบิ่งเอาเด้อตากล้องเด้อบางทีกล้องมันเบลอ รีบสุดชีวิตกันนี่พ่อพี่น้อง แต่ก็นั่นแหละเนาะ โอ้ดอกนี้อ้วนขนาด เดี๋ยวสิมีคอมเมนต์ว่าคือบ่เอาไว้ให้มันใหญ่ก่อนเอาไว้บ่ได้เด้อ รุ่นนี้เอาไว้บ่ได้เด้อพ่อพี่น้อง เฮ็ดออกแล้วคนเพิ่นก็สิหา เราเจอแล้วต้องเอาเลย เป็นทรัพย์ในป่าเนาะพ่อพี่น้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกรอบสุดๆ ดอกเพิ่น มาเพื่อเก็บเห็ดก็ต้องเก็บให้สมใจกันเด้อแม่ <laughs>
ต้อง
เก็บให้สมใจไปเลย อุ้ย บ่เห็นเห็ด
บอกแม่พ่อมบอกแม่พี่น้องนำ
โอ้ย
สาวติ๊กบอกกลับเลยบอกรักเปล่าพี่แล้ว
โอ้ยพี่น้องจ๋าบางทีเนาะการ นี่เพื่อนก็มาทำงานนะจ๊ะพี่น้อง เพื่อนคุยกันดีแล้วเด้อ เข้าใจ เอฟ ซี เด้อแต่ว่าก็ นั่นแหละจ้ะ พอดีงาม
อุ้ย มามา
อยู่ก็เข้าใจ เอฟ ซี อยู่ว่าแบบเห็นพ่อเอ็ดเข่าผู้เดียวแม่ติ๊กก็มาเก็บเห็ดเนาะพ่อพี่น้องมาทำงานคือกันมาถ่ายเห็ดให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ก่อนสิมาเพื่อก็คุยกันเรียบร้อยแล้วแหละ เพราะว่า ว่าพ่อเบิ่งเข่าอยู่บ้านเด้อ แม่สิมาเก็บเห็ดกับลูกพะนะ อึ๊บ เออดอกสำลีก็ไข่แน่นี่เนาะ นี่เต็มไม้เต็มมือโอ้พี่ฟิล์มตื่นหรือยังนี่
ตื่นแล้วครับ
<laughs> เว้านำก็บ่เว้านำ <laughs> นึกว่ายังบ่ตื่นนอน
อืม ขากบ
ก็ อืม เดี๋ยวเราค่อยไปขูดดินล่างอยู่เฮือนอีกรอบจ้ะสองหมู่ด้วยนี่ไป โอ้ยพี่น้อง เดี๋ยวน้องอิว เดี๋ยวค่อยลูบดินออกคร่าวๆเอาเด้อพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวเราค่อยมัน ไปขูดดินกันอีกทีนึงเด้อ มันดินเหนียวมากจริง
ฝนตกห้ามเห็ด
แม่ ดินเหนียวมาก ฟ้าวเอาฟ้าวไปล่อต่อเนาะ นี่เป็นหัวกระสุน
อืม ดอกนี่ดอกอ้วนๆ
อืม
มันน้อยแฮงก็ บ่เห็นก็ไว้ให้มันใหญ่โต
มาเอาอยู่ดีสามมือละ อันนี้เปื่อยแล้วด้วยจ้ะขามัน เปื่อยแล้ว
ไปทางพุ่นแบบนี้
นี่นี่มันเบิดนี่
ที่ไหน โอ้ย
หน่อย
น้อยแหงขนาดเลย
หน่วยน้อย
จี๊ดๆเลยเอาบ่
เอา เอาอย่างเดียวเอา เหี่ยเลยดอกเห็ดตรงนี้
เนี่ย มันเป็นขาวๆอยู่อ๋อดอกนี้
ฮะ ไม่เป็นเสีย
มันหนักแซ่บเด้รุ่นนี้ มันหวานม
ต้องบ่ต้องรูปเยอะ รุ่นนี้ เอาไปรูปอยู่เฮือน
เสียเวลาเนาะ
อืม มันน้อยโพด แต่สิบ่เอาก็เสียดาย
เอ้า
ตัวบ่เห็นเพิ่นละจั่งบ่เอา ตัวเห็นอยู่เอาโลดเสียดายนี่น้องอิ๋วเห็นอยู่นี่หนึ่งดอกหรือเปล่าให้มันใหญ่ก่อนก็ได้
ไปเอาปะ
มันน้อยโพดเฮ้ยดี
อืม
นี่แม่ ดอกเดียว
แนมบ่เห็นเลยครับ
จิ๋วหลิวมาก แนมเห็นบ่ล่ะ
เห็นครับ อ่า
นะ
เปิดไฟจักดวงก็ได้
มาเบิ่ง มาเบิ่งผลงานพี่น้องจ๋านี่เต็มตาแต่รุ่นนี้กำลังเป็นหัวกระสุนนี่ดิ ยังออกบ่สุดดอกจ้ะยังบ่เบิดแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งเรื่อยๆเนาะน้องอิ๋วเนาะ
แม่นจ้ะเราสิได้เก็บอยู่นี่หม้องเดียวนี่ถ้ามันดอกส่ำนี้สิสองสามมื้อพู้นล่ะพ่อพี่น้อง
แม่นเต็มตาจ้าอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปหากันต่อคลิปนี้พอสำนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวไปรุ่นต่อว่าเราจะเจออีกสำใดเจอเรื่อยๆรับชมในช่องของน้องอิ๋วต่อจ้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครอบครัวบ่าวเคนสาวติ๊กน้องอิ๋วนำเนเด้อจ้าพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
ฟ้าวไปเลาะต่อกันเด้อ